อยู่ที่สวนส่วนตัว แปลง2ไร่ครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ฝนตกปอแปะปอแปะแต่ก็ไม่ถือว่า ตกเยอะนะครับตกเล็กน้อยแต่ก็ตกทั้งคืน ก็เลยตอนเช้านี้เข้ามาที่สวนนะครับมาดู คือเรื่องของเรื่องจะมาดูระบบน้ำนะครับระบบน้ำเราจะทำงานตอน 7 โมงเช้า มาดูระบบน้ำเราได้ตั้งค่ามินแม็กของความชื้น น้ำฝนไว้ ไม่รู้เขาจะทำงานเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะทำงานตามที่เราตั้งไหมนะครับต้นไม้ก็ชุ่มชื่นนะครับหลังจากที่ปรับระบบไปเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยลุงตุ้มได้ปรับระบบน้ำ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับฤดูฝนนะฮะต้นไม้ ก็เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย1สัปดาห์ผ่านไปก็ถือว่า ดีนะครับได้คุมฟางทั้งแปลงไว้ละ และ ทุเรียนที่ตายก็ได้ปลูกเพิ่มไว้ละ เดี๋ยวให้ดู ปลูกไว้1อาทิตย์ละ แบบนี้ก็น่าจะรอด ทุเรียนต้นไม่ใหญ่มากนัก พอเราตั้งระบบน้ำเสร็จเรา จัดการเรื่องของ จุลินทรีย์ แล้วก็พวก เชื้อราทั้งหมดนะครับได้จัดการทั้งพื้นที่เลยแล้วก็คุมฟางไว้ เดี๋ยวเพื่อต้อนรับหน้าฝนเนี่ย เพราะฝนมันตกเนี่ยเชื้อรามันจะเยอะ เราก็ได้จัดการไว้ก่อนละก็ใส่พวกกำจัดเชื้อราไว้ในดิน โดยให้มาทางสายยางนะครับให้มาทางท่อเนี่ยทางสปริงเกอร์ ทั้งพื้นที่แล้วครับ เดี๋ยวดูทุเรียนต้นนึงทุเรียนทั้งหมดมี8ต้นนะที่อยู่ในนี้ก็ปลูกไว้ รอดครับรอดหมด ดูนี่ นะฮะเวลาปลูกทุเรียน ลูกน้องคนเก่าเราปลูกเนี่ย เขาไปถมตุ้มตรงนี้หมด มันก็ไม่รอดนะฮะมันไม่มีอากาศให้หายใจ แตกละเริ่ม นะฮะ เริ่มแตกละ น่าจะรอดนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ฟากนู้นนี่พริกก็เยอะเลยนะครับพริกหยวก ปลูกแซมไว้ ในนี้ ตรงนี้ไม่ได้ขายนะครับพริกเนี่ยเก็บ ก็อนุญาตให้ชาวบ้านแถวเนี้ย พวกญาติๆกันเนี่ยใครอยากเก็บก็เก็บเลยนะฮะจะเก็บไปขายจะเก็บไปกิน ก็เก็บไปมะเขือก็มี ก็ปลูกมะเขือไว้ก็เยอะครับ พื้นที่มันเหลือเราก็แซมๆไว้เดี๋ยวจะเอามาลงอีก เดี๋ยวดูทุเรียนต้นหนึ่ง รอดครับ ต้นนี้ก็รอด เนี่ยครับ ถ้าไม่รอดเนี่ยสัปดาห์เดียวมันก็จะเหี่ยวละ ดูที่โคนมัน รากมันก็เริ่มแตก นะรากมันเริ่มชอนชัยออกมาละ มันมาดูอีกต้นหนึ่ง ตอนนี้เรารอเวลาที่ ให้ระบบ สปริงเกอร์มันจะทำงานนะระบบรดน้ำอัตโนมัติจะทำงาน เราจะดูว่า มันจะทำกี่เปอร์เซ็นต์ รอดครับ แบบนี้รอดทุกต้นแน่นอน ชัวร์ๆเลย เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยปล่อยเขาปลูก นะฮะ เราก็ไว้ใจเขาให้เขาทำ แต่เสร็จสุดท้ายผลที่ออกมาก็คือตายหมด ก็ต้องแลกเอาทำเกษตรแบบมือไม่เปื้อนอย่างนี้ ตัวเรามือไม่เปื้อนให้ลูกน้องมือเปื้อน <laughs> ก็จะไม่ได้ทำตามใจเรา ถ้าเราไปลงมือทำเองซะทั้งหมดมันจะทำให้เราเสียเวลาไม่ได้มองภาพรวม ลุงตุ้มเป็นคนที่ทำเกษตรแบบ ไม่ทำเองครับ ใช้ลูกน้องทำ ก็ได้อย่างเสียอย่าง ก็ถือว่าได้เยอะนะครับได้เยอะเราก็ได้มองในภาพรวมๆบางครั้งก็มีเสียหายบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา เดี๋ยวเรารอเวลาที่จะให้ ชุดปั๊มน้ำทำงาน นะ อยากดูว่าค่าที่ตั้งไว้เนี่ยมันใช้ได้ไหม ระบบนี้ทำงานก็ค่อนข้างยากนะฮะค่อนข้างแบบ ให้ลูกน้องทำงานไม่ได้เลย นะลุงตุ้มตั้ง status ของ ซอยไว้ ตั้งไว้ที่ 85% แล้วก็ min ที่ 60% เรารอดูมันนิดหนึ่งว่า ใกล้เวลาจะทำงานละ ว่ามันจะทำตามที่เราตั้งไว้ไหม พอได้เวลาระบบก็ทำงาน นะครับ มันก็ชดเชยเพราะว่าความชื้นเราตั้ง min max ไว้เราตั้ง max ไว้ที่ 85% แล้วก็ min ที่ 60% ตอนนี้มันจะทำงานอีกประมาณ4นาทีนะโซนละ4นาที ก็ความชื้นที่ยังอยู่ในดิน มันก็ส่งผลมาที่เครื่อง Control ชุด control นะครับมันก็จะทำงานตามเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้ ก็ดีครับไม่ใช่ว่าฝนตกลงมา ความชื้น 100% แล้วมันจะทำงานอีก 100% ก็เท่ากับมันแฉะเกินไปก็ ระบบก็ถูกควบคุมไว้ให้ทำงานตามเปอร์เซ็นต์ ความชื้นที่มีอยู่ในดินก็คือไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้เปลืองไฟด้วยไม่ใช่ติดสปริงเกอร์ไปแล้วก็ยังทำงานอยู่ ทั้งที่ฝนตก เราก็ควบคุมไม่ได้แต่ตรงนี้ถือว่าควบคุมได้นะครับสปริงเกอร์ทำงาน ตรงนี้ตุ้มใช้เป็นมินิสปริงเกอร์ครับ เพื่อให้กระจายทั้งผืนเนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นมินิสปริงเกอร์ทำงาน นะครับผมตุ้มเซตเป็นโซนไว้ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่โซนที่1พอจบโซนที่1เขาทำไป5นาที ไม่ใช่5นาทีอ่ะ4นาที4นาที36วินาทีนะครับแต่จริงๆตั้งไว้คือ10นาที เขาจะทำอีกแค่นั้น ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่มันก็ใช้ยากนิดนึงเพราะว่า ให้พนักงานโดยทั่วไปเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกเขาบางทีเขาอ่าน ภาษาไม่ออกภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกหรอกภาษาไทยก็อ่านไม่ได้ส่วนระบบควบคุมที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งเขาไม่ได้อาศัยความจำก็ไม่ได้ต้องอาศัยความเข้าใจ นะครับตอนนี้อยู่ที่ สวน ส่วนตัว2ไร่นะครับหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ บรรยากาศดูดี ลุงตุ้มขึ้นมาอยู่บนสะพานนะฮะเดี๋ยวมองไป นะฮะสปริงเกอร์ก็ทำงานอยู่ เดี๋ยวจบโซนนี้แล้วมันก็จะทำอีกโซนหนึ่งต่อเนื่องจนจบลุงตุ้มตั้งไว้ทั้งหมด4โซนนะฮะ บรรยากาศของสวนตรงนี้พื้นที่ทั้งหมด2ไร่นะครับ ปลูกกล้วยไว้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้กล้วยที่เห็นเนี่ย เป็นกล้วยไข่กับกล้วยหอมนะฮะสองอย่างไม่มีกล้วยน้ำว้าเลย เพราะ สวนอื่นปลูกกล้วยน้ำว้าไว้เยอะละ นู่นบ้านลุงตุ้มอยู่ด้านใน นะบ้านแม่อยู่ด้านในนั่นนะมองเห็นอยู่ไกลๆ นี่ครับบรรยากาศของสวน อยู่ติดถนนครับ ฝนตกลงมาก็ทำให้น้ำในคลองออกขุ่นๆนิดหนึ่งไม่เป็นไร มันโดนแสงอย่างเงี้ยอีกสักพักหนึ่งก็จะใสละ นู่นนะมองเห็นขาวๆนู่นนะก็คือลุงตุ้มทำ แซนด์วิชไว้ให้ปลานะครับ ในแซนด์วิชเนี่ยก็ทำ ใส่ ขี้วัวกับฟางนะครับเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็แช่น้ำไว้แล้วก็เอาจุลินทรีย์ราด มันก็จะย่อยสลายไปเป็นแพลงก์ตอนตัวเล็กๆเป็นไหลแดงตัวเล็กๆให้ปลาได้กินนะฮะ เราไม่ต้องให้อาหารปลาส่วนด้านข้าง ข้างบ่อนะครับลุงตุ้มเนี่ยตรงเนี้ย ลุงตุ้มก็เลี้ยงแหนแดงไว้นะเลี้ยงแหนแดงไว้รอบบ่อเลย พอแหนมันโตก็เราก็ตักโยนลงไปตักโยนลงไปให้ปลานะครับชีวิตมีความสุข นะฮะอยากทำเกษตรแบบนี้ คุยกับลุงตุ้มได้นะครับลุงตุ้มทำแบบสมัยใหม่ ไม่ทำแบบใช้แรงตัวเองทำเพราะว่าอายุเยอะละ เราใช้การบริหารการจัดการทำนะครับ เวลาทำงานมาเยอะๆแล้วเนี่ยยังจะต้องมาทำสวนอีกมันไม่ใช่วิถีชีวิตนะฮะบางคนก็อาจจะว่า เอ้ยใช้ชีวิตในการเกษียณแล้วไปทำไร่ทำสวนอยู่ที่ บ้านไปอยู่บ้านนอกไม่ใช่ชีวิตของลุงตุ้มครับลุงตุ้มทำงานมาเยอะพอสมควร แล้วก็สะสมไว้ ทุนทรัพย์ไว้พอสมควรแล้ว ก็ทำแบบมือไม่เปื้อนทำแบบ ถูกใจ บางครั้ง เราชอบกินอาหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเองหรอกเรานั่งรอกินก็ได้ให้คนทำฝีมือดีๆทำให้เรากินก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลงมือทำเองนะแต่บางครั้งก็ต้องทำบ้างเล็กน้อย บรรยากาศดีเลยในสวนลุงตุ้มดีเลยล่ะช่วงนี้อากาศไม่ร้อนด้วยตอนนี้ยังเช้าอยู่ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้า จบจากสวนนี้เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันสวนอื่นครับ ลุงตุ้มมีหลายสวนทั้งสวนที่จัดสรรไว้ แล้วก็สวนที่รับดูแลให้เพื่อนๆไว้ อีกหลายสวนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม